Dimmi.
นี่มีวันนี้มาทำเมนูอะไรเพื่อน
วันนี้จะกินผีเสื้อ
จะกินผีเสื้อ
วันนี้นะไม่ใช่ผีเสื้อจริงๆอ่ะ
มาเป็นพาสต้าแบบผีเสื้อ
เป็นพาสต้า เราจะทำกับ zucchine และมะเขือเทศนะ
สุกี้เนี่ยคืออะไร สุกี้นี่
เป็นซุกินี่เราเรียกซุกินี่ไม่รู้ทำไมคุณเรียกซุกินี่
อ๋อก็เรียกให้เพื่อนๆเขาก็เรียกสุกี้นี่กันภาษาอิตาลีก็เรียกสุกี้เนี่ย
Allora เราจะใช้นะซุกินี่
อืม
แล้วก็มะเขือเทศนะ
อืม
basilico
เป็นโหระพาโหระพาอิตาลี
หอม หอมมากๆอ่ะ
อืม
แล้วก็ ricotta salata
เป็นอะไรเป็นชีส
Ricotta salata
อือฮึ
แล้วก็กระเทียมอ่ะ
เทียมแอบอยู่
น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอก แล้วก็
แล้วก็พริกไทย
พริกไทยดำ
แล้วก็เกลือ
อือฮึ
แค่นี้
อือฮึ
มันเป็นสูตรง่ายมากๆอ่ะเร็วด้วย อร่อยด้วย
อืม
เริ่มนะ
อ่ะเริ่ม อันดับแรกทำอะไรก่อน
ต้องหั่นซุกินี่
จะแก่ไหมคุณกินนี่นี่เนาะ
นี่ก็ทิ้ง คิดว่าอันนึงพอนะสำหรับคนหนึ่งอ่ะคุณจะกินไหม
ชิม
กินเองอ่ะ
จะกินแตงโมกินส้มตำแตงโม
ประมาณครึ่งเซนอ่ะอันเนี้ยเห็นไหม
หนาประมาณครึ่งเซน
เห็นไหม
เอาตัดทำเป็นแว่นๆแบบนั้นเหรอทำเหมือนตัวเองเนี่ยอ่ะ บ้านเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวลูกมันเลยจะไม่สมบูรณ์ มันเป็นป้อมๆ ปุ๊บปุ๊บ แล้วทำไงต่อทีนี้
โอเค เปิดไฟ น้ำมันมะกอก คุณภาพดีนะ
โฆษณาเลยเนาะ
ก็สมาน กระเทียม
บ่ทุบหรอบอกกระเทียมนั่น ทุบจักหน่อยแน่ แน่เขียงกับบ่ทุบไปทุบใส่หั่น
ผมทำแบบนี้กับกระเทียมนะปุ๊บ
เออหั่นละแล้วไปที่นี่ผู้ใดทำสะอาดไปที่นี่
เห็นไหม เห็นไหม
ดีนะมันกระเด็น
สี
พี่ใช่ไหมทำความสะอาด
เนาะ
รอน้ำมันร้อนใช่ไหม
โอเคเอาสุกี้แน่
ยกไปทั้งเขียงก็ได้ที่ได้ได้
ทำแบบนี้นะปุ๊บ เราจะใส่เกลือตั้งแต่แรกอะเกลือจะช่วย น้ำออกมาจากสุกี้นี่ เราไม่อยากทอดนะ เราจะทำซุปเองไม่ใช่ทอดนะ นะ จะตัดนิ้วด้วยนะ
ใครจะกิน
คุณน่ะ
นิ้วเหรอโอ้ ของกินเยอะแยะกินนิ้วคน
เอาเกลือมาใส่ในน้ำอ่ะ
จะต้มพาสต้าเหรอ โอ้ใส่น้ำเยอะเนาะ ทำไมตำน้ำเยอะขนาดนั้นพี่ ปกติพี่ใส่น้ำน้อยๆไม่ใช่เหรออยากให้เป็นครีมครีมครีม ลายตาด้วย
โอเคเอามะเขือเทศอ่ะ
ใส่ สวยนะ
ทีนี้จะสุกเร็วนะเพราะฉะนั้นนะเราจะใส่พาสต้าเลย
สีสวย สีสวย
พาสต้าประมาณ12 นาทีอ่ะ
ต้ม12 นาทีใส่พาสต้ายังอ่ะ
ยังตัวนี้จะใส่
แล้วตั้งนาฬิกาด้วยไหม
ตอนนาฬิกาก็ได้แต่ว่าต้องชิม
ตั้งนาฬิกาเลย เขาบอกกี่นาทีแล้วนะ
ได้ตั้งนาฬิกา10 นาทีในน้ำมาแล้วก็เราจะทำสุก ในกระตานะอีก2 นาที
อืม
ใส่นะ
แช่เบียร์แล้ว
นอไม่กินเบียร์กับตอนนี้มันไม่เข้ากันนะ
อ๋อไม่เข้ากันอ๋อ
จะกินไวน์เลย
นั่น โอ้โห ไม่ได้กินอิหยังก็กินอันนั้นเนาะนอนหลับเป็นตายเนาะ
ไวน์สีขาว บาซิลิโก
อือฮึ
ขาวนี้ หอมบาซิลิโกหอมนะรู้ไหม
อืม หอมหิวเลยอะเออโอ้ ตากล้องก็เลยเสียนี่ขมักเขม้นโอ้หอม หอมเทพี่แว่น
อืม
หิวว่าสิบ่กินข้าวว่าสิได้หุงข้าวบ่นี่ ว่าสิลดน้ำหนักก็สิเพิ่มกินบักโม่เบิดหน่วยเลยมื้อนี้ มันบ่หวานก็เลยกินผู้เดียว <laughs> ใส่เกลืออีกเหรอ
แล้วก็ ใช้พาย มันช่วยทำสุกเร็วกว่า มันจะใช้น้ำรอนิดนึง
โอ้สีสวยเนาะ
ตัวนี้จะเอากระเทียมออกมานะไม่จำเป็นแล้ว
ไม่ต้องทิ้งนะไว้ให้ฉันกิน
แล้วกระเทียม
กระเทียมทำงานเสร็จแล้ว เอาพี่เมื่อไหร่จะเสร็จ
โอเค
พี่เมื่อไหร่จะทำงานเสร็จเนี่ย
ทีนี้จะเอาพาสต้า
มาใส่เมื่อไหร่จะซื้อกระจรใหม่สักทีเนี้ย ตักลำบากอันเนี้ย
ไฟแรงๆอ่ะ ใส่บาซิลิโกอีกนิดนึง
ใส่โหระพาอีกนิดนึง กินแรงเนาะ
อร่อยนะ
ของไปของมันเนาะโอ้ยโอ้ย โอ้สิได้กินมันเนาะมันเนี่ย
กำลังจะแห้งอ่ะเอาน้ำมาใส่นิดนึง
อ๋อไม่ต้องทำแห้งมากใช่ไหม ไม่กรุบกริบก็เยอะเหมือนกันนะกินหมดไหมนั่นน่ะพี่
อ๋อ ต้องมา จริงๆเยอะนะ
กินหมดไหม
บื้อ
เบิดเยอะเลย
เห็นไหมเป็นครีม ไหม ชิม กินพาสต้า แข็งๆนะชอบ
แข็งแข็งอันเดนเต้
ไม่ชอบแข็งอ่ะ
ก็ชอบพอดีพอดี
โอเคตัวนี้ปิดไฟนะ ออกจากไฟนะ
แล้ว
แล้วก็ ชีสนะต้องใส่ ออกจากไฟแล้วนะ
ต้องปิดไฟแล้ว
ต้องปิดไฟแล้ว
สอบแต่น้องชีส
ริคอตตาสลัตตา
ปลาแดกปลาแดกอิตาลีตัวนี้ ปลาแดกพี่แว่นโอ้ งามแต่ เลตะลึงแต่ โอ้ใส่ลายแต่น้องก็ยัง แนวขูดมันเจ้าเหลื่อมตาขนาด
พูดอะไร
โบอีสาน นินทาพี่
หอมชีสเนี่ย เห็นไหมมันตามเป็นครีมมากกว่า
สิเบิดกระทะอยู่ดอกเนาะถ้าว่าซั่น ไปไปไป
โอเค Pasta zucchine e pomodorini. ที่ไม่เยอะนะ
Pasta Zucchine เหรอชื่อเมนูพี่
Pomodorini zucchine.
เพิ่นว่าแซ่บว่าซั่นพี่น้อง
อันนี้อร่อยนะเป็นกุสโตซ่า
แตงปลาไหล แตงปลาไหล ไว้ข้าวเพื่อน
Vino bianco secco กุสโตซ่า นี่อร่อยนะ แต่ว่าต้องกินเย็นๆนะอันนี้12
มีแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์เหรอ 12% แอลกอฮอล์เราเพื่อน
ไม่มาก12
บ่มีแก้วไว้น้ำเขาหรอก เคยมีอยู่ ยายแตกเบิด
อร่อย
อ่ะกิน
ตับกับเบียร์
เจริญอาหารนะพี่เพื่อนนะ
ลองกินนะ
แล้วถ่ายรูปหน่อยเพื่อนจับจานนะจับจาน ขนมปัง อีกแล้ว
ขนมปัง แต่ตรงนี้นะ นี่ออกไหนนะ โอ้ proviamo. เอา farfallina กับ zucchina กับมะเขือเทศนะ
อร่อยอีกแล้ว
แต่คิดว่า สำหรับฉันนะพอดีพอดีนะแต่ว่าคุณบอกว่าเค็มแน่นอนลองชิมอ่ะ
เหรอ
ลองชิมดิ
อร่อยไหม
อร่อยมากๆไม่คิดนะอร่อยขนาดนี้
โอ้ย หันไปอาหารมันนะ ทำงานเหนื่อยก็กินอาหารอร่อยนะพี่เพื่อน
ผีเสื้อเมืองไทยมีไหมฟาฟาลิน่ะ
ปาต้าเหรอ น่าจะมีขายนะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เคยเห็นนะ จริงๆไม่เคยสังเกตนะ
คิดว่ามีทุกอย่างนะ คนอิตาลีอยู่เมืองไทยก็มีเยอะเนาะ
อร่อย โอเคแค่นี้นะ
แล้วลืมอะไร
เรื่องอะไร
ลืมอะไร
ไม่รู้ เรื่องอะไร
อ้าว ทุกครั้งเวลาจบต้องทำยังไง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดี กินอิ่มอ้วนกินแซ่บหลายจนลืมสวัสดีตัวนี้ โอเคค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ